มาสัมผัสกับร้านลับๆในแปดริ้วกันนะครับผมนี่คือข้าวซอยแปดริ้ว อยู่อำเภอบางคล้านะครับผมเดินทางจากตัวเมืองแปดริ้วไม่ไกลนะครับผม พอเข้ามาก็จะได้สัมผัสกับ ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ มีลำธารมีน้ำพุ นะครับผม คือเหมือนกับเราได้มาเติมออกซิเจนให้กับร่างกายนะครับผมนี่นะฮะ โอ้โห นี่นะครับผมที่นั่งแบบซุ้มหลังคาใบจากนะครับผมโอ้ นี่ คือ ได้โอโซนที่แบบ คนเมืองต้องการแน่นอนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันว่าที่นี่ มีอะไรน่าทานบ้างนะครับผมนี่ในส่วนของ ในส่วนของการเดินทางนะครับผมไม่ไกลจากตัวเมืองแปดริ้วใช้เวลาไม่กี่นาทีอาหารราคาไม่แพงนะครับ อาหาร ที่หลักๆก็จะเป็นอาหารทางภาคเหนือนะครับผม อย่าง ชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลาบคั่วหมู ลาบคั่วเหนือ ชุดล้านนา ข้าวซอย แล้วก็ยำรวมมิตรนะครับผมลองมาเชิญมาชิมกันได้นะครับผมร้านลับๆแปดริ้ว